สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ
Talk About Kids รายการที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กวัย kids ครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็จะเจอกับเรานะคะ ในวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้ค่ะ กับเราทั้ง 3 คนทั้งพี่แมน พี่ออน และก็พี่สมาร์ทนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนอนุบาลปรางทิพย์นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับในช่วงของ Kids Mission วันนี้นะครับน้องๆนะฮะเขาจะมานะครับผมลงสมัครนะครับคัดเลือกประธานนักเรียนครับแล้วก็หาเสียงเลือกตั้งด้วยครับออนครับ
ว้าวนะคะ และในช่วงที่ 3 ของรายการค่ะ จะเจอกับพี่ออนและก็พี่สมาร์ทนะคะ
ครับ
กับเกมอะไรอยู่ในกล่องค่ะทำการทดสอบประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะกับน้องๆนะคะ ตัวแทนจากโรงเรียนอนุบาลปรางทิพย์นั่นเองค่ะชิงทุนการศึกษานะคะ 5,000 บาทกับโอวัลตินสมาร์ทดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง
ตอนนี้นะครับถึงเวลาของภารกิจแรกของเราแล้วนะครับไปเลยครับกับช่วง Kids Mission
สนับสนุนโดยโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ดื่มทุกวัน ฉลาดสดใสแข็งแรง
อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ถือว่าสำคัญมากๆนะสำหรับสังคมไทยของเรานะครับนั่นก็คือการปลูกฝังความรู้ในเรื่องของประชาธิปไตยให้กับคนไทยทุกคนนั่นเองครับไม่เว้นแม้กระทั่งเจ้าตัวเล็กครับซึ่งผู้ใหญ่อย่างเรานี่แหละนะฮะที่จะต้องเป็นคนคอยบอกเขาคอยสอนเขานะครับว่าประชาธิปไตยนะครับที่แท้จริงเนี่ยคืออะไรครับและเขาเนี่ยฮะจะมีสิทธิและหน้าที่อะไรบ้างนะฮะในสังคมของเราครับและวันนี้นะครับแมนก็อยู่ในบรรยากาศนะฮะของการหาเสียงในการเลือกตั้งประธานนักเรียนของน้องๆโรงเรียนอนุบาลปรางทิพย์ครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าแต่ละเบอร์นะครับเขาจะมีเทคนิคการหาเสียงอะไรบ้างและเขาจะมีนโยบายยังไงนะฮะไปดูพร้อมกันครับ
Good morning, my name is Good morning, my name is Phatchanang Sukapong. We are number one in the Project TV. We are number one. We are number one.
I need now our worship. Let me good boy and good girl we are number one. Let's do cooking in both house and school. Okay, we follow and society. Good boy and good girl. Love you God กับพี่แขก Issue number one. Let me good boy and good girl we are number one. สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพระเก่าโคปัส บัวเพียงกาครับ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชัชนกสุขพงศ์ชื่อเล่นชื่อพี่แพรค่ะ นโยบายที่เราจะมาสอนในครั้งนี้คือ ป้าหนึ่งจะมาช่วยให้ทุกคนเป็นเด็กดีนะคะ เด็กดี มีคุณธรรมใส่ใจสังคมเอ ภาษา ครับพี่ลงกากับพี่แขกผมด้วยพี่ลงกากับพี่แขกเบอร์หนึ่งนะครับ
ต้องบอกว่าน้องๆเบอร์1ทุกคนนะครับเก่งแล้วก็สนุกสนานมากๆเลยนะฮะตอนนี้นะครับถึงเวลาของเบอร์2แล้วนะครับว่าเขาจะออกมาหาเสียงในรูปแบบไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาเชียร์น้องเบอร์2กันมาดีกว่าครับไปเลย
พร้อมแล้ว ตอนนี้พี่เบอร์2พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฟังนโยบายกันเลยนะคะ
หนูชื่อเด็กหญิงลาวิพัฒน์ทอทอทองชื่อเล่นชื่อวิภาวค่ะ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุภเลิศวงศ์นันท์ครับชื่อเล่นชื่อแวนครับผมสมัครประธานนักเรียนเบอร์2เพื่อมีนโยบายว่าเรียนดี มีวินัยฝ่ายคุณธรรม รักพี่แขก เราอยากจะลืมลูกพวกเราเบอร์2จะเป็นการทำนะ สนุกสนานน่ากลัวไม่กลัวสิ่งใหม่ๆ
ขอเสียงปรบมือให้พี่เบอร์2พี่พราวพี่อาร์ตหน่อยค่ะ ตบมือดังๆเลย
เรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรมนะครับนั่นก็คือของเบอร์2นะฮะน้องพราวแล้วก็น้องอาร์ตนั่นเองนะครับน่ารักมากๆเลยนะฮะเอาละครับยังไม่หมดเท่านี้นะครับเพราะว่าเรายังเหลืออีก1 เบอร์ครับนั่นก็คือเบอร์ 3 ครับ
ผู้สนับสนุนเบอร์ 2นั่งก่อนนะลูก อะไรนั่งก่อนค่ะนั่งก่อนทุกคนนั่ง
老师们好，同学们好，我叫香香，我是很好，ชีวากาเจโทอีเพีย Good morning everyone. My name is Siang Siang. I am 4 years old. I am number 6. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงผาธิดาชวัฒน์สิริกุลพลชื่อเล่นชื่อพี่เสียงเสียงค่ะ หนูสมัครประธานนักเรียนเบอร์3สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเจนวิสาสงครามชื่อเล่นชื่อเจดีครับผมสมัครประธานนักเรียนเบอร์3
หลังจากที่น้องๆทั้ง 3 เบอร์นะครับเขาได้หาเสียงเลือกตั้งกันไปแล้วนะครับผมต้องยอมรับเลยนะว่าผมเลือกไม่ถูกจริงๆนะว่าจะเลือกเบอร์ไหนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่อยู่คนเดียวครับผมอยู่กับคุณพ่อของน้องอาร์ตและคุณพ่อของน้องพราวครับซึ่งเป็น 2 คนนะครับที่ลงสมัครนะฮะเลือกตั้งประธานนักเรียนเบอร์ 2 นั่นเองนะครับสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับครับก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวต้องถามนะคุณพ่อของน้องพราวก่อนเลยดีกว่านะครับว่าน้องพราวตื่นเต้นไหมครับคุณพ่อ
ตื่นเต้นสิครับ
ครับและ
ครับ เพราะว่าเป็นฮะ
ฮะเขาเตรียมตัวนานไหมครับ
ก็น้องพาวก็มีฝึกซ้อมที่บ้านครับโดยที่คุณปู่เป็น
ครับ
ปฏิสมบัตินะเป็นทหารอยู่แล้วนะครับ ก็ได้ฝึกซ้อมน้องพราวในเบื้องต้นน้องพราวก็ตื่นเต้นไปด้วยสนุกไปด้วยครับ
อ๋อ สนุกไปด้วยนะฮะแล้วก็ตื่นเต้นไปด้วยนะครับแล้วคุณพ่อของน้องอาร์ตนะครับน้องอาร์ตเป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้น้องอาร์ตก็ตื่นเต้นมากเลยครับ
ครับ
แต่โดยส่วนตัวแล้วน้องอาร์ตก็เป็นคนพูดเก่งอยู่แล้วครับ
ครับ
ส่วนในสคริปต์ที่เขาพูดส่วนใหญ่เขาจะพูดด้วยตัวเขาเอง
อ๋อด้วยตัวเขาเองเหรอฮะ
ใช่ครับอาจจะเสริมนิดหน่อยนึง
ครับแล้วเขาชอบไหมฮะกับกิจกรรมนี้
นะครับ เขาค่อนข้างชอบนะครับ
ครับ
ชอบมากเลยก็อยู่ที่บ้านก็มีการฝึกซ้อมเหมือนกัน
แล้วคุณพ่อได้ช่วยฝึกซ้อมอะไรบ้างไหมคุณพ่อ
ก็ ช่วยเหมือนกันนะครับว่าควรจะต้องพูดยังไงบ้างนะครับในการหาเสียง
ครับ อ๋อ นะครับผมเดี๋ยวถามคุณพ่อของน้องพราวหน่อยดีกว่านะครับว่าคิดว่าน้องพราวจะได้อะไรกลับไปบ้างครับจากการลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้ครับ
ครับอย่างแรกเลยน้องพาวก็จะได้เรียนรู้นะครับว่ากระบวนการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาในอนาคตนะครับเขาก็ได้ศึกษาได้เรียนรู้
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ได้ฝึกความกล้าในการพูดในที่สาธารณะครับ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วคุณพ่อน้องอาร์ตนะครับคิดว่าเบอร์2จะชนะการเลือกตั้งไหมครับ
แน่นอนครับ
<laughs> อะไรครับวันนี้นะต้องขอบคุณคุณพ่อทั้งสองคนมากนะครับขอบคุณครับ เบอร์สอง สวัสดีครับ ครับก่อนอื่นต้องถามคุณแม่ของน้องเชียงเชียงก่อนเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมแอบเห็นแบบว่าเต้นให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะฮะคิดว่าน้องน้องจะชนะไหมครับ
ก็ไม่มั่นใจจริงๆนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเดาใจเด็กๆไม่ถูกค่ะบางทีก็เบอร์1บ้างบางทีก็เบอร์2เบอร์3บ้างแล้วแต่ค่ะแต่ว่าคือเรา
ชนะกัน ครับ ครับ ครับ
enjoy ค่ะ enjoy กับหาเสียงนะคะ
ครับ ครับแล้วคุณแม่ของน้องเจดีอะไรครับลูกตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นค่ะแต่ว่าเขาก็พัฒนาขึ้นเยอะเพราะจากเดิมจะไม่ค่อยกล้าพูดก็รู้สึกว่าจะกล้าพูดมากขึ้นจากการเลือกตั้งเนี่ยแหละค่ะก็ไม่ได้หวังอะไรก็แค่อย่างที่แม่เซ็งเซ็งบอกว่าสนุกสนานด้วยกัน
ครับ ครับ ครับแล้วคิดว่าน้องได้อะไรกลับไปบ้างครับจากกิจกรรมในครั้งนี้ฮะ
ก็เขาก็จะได้ความสามัคคีนะคะทำงานเป็นทีมค่ะแล้วก็
ครับ ครับผม
เริ่มกล้าที่จะ
ครับ
แสดงออกใช่
ใช่ครับคุณแม่ของน้องเชียงเชียงนะครับ น้องเนี่ยตื่นเต้นไหมครับตอนที่อยู่ที่บ้าน
ก็จริงๆก่อนที่จะหาเสียงเขาจะตื่นเต้นมากนะคะแต่ว่าพอเริ่มเปลี่ยนเป็นคนละคนไปเลยค่ะคือแบบแสดงออกกล้าสุดๆ
ครับ ครับ อ่า อ๋อ ครับแล้วคุณแม่มีส่วนร่วมในการช่วยให้น้องเนี่ย ลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้ยังไงบ้างครับ
อ๋อก็อย่างแรกก็คือเราต้องมากับเขาด้วยกันนะคะแล้วก็มาช่วยใส่เสื้อแล้วก็แปะสติกเกอร์เบอร์3ให้น้องๆนะคะแล้วก็คุยกับเพื่อนเขาเพราะว่าเพื่อนในห้องเดียวกันเขาก็ออกแรงกันเยอะมากนะคะก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ
ครับ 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 อ่า ครับ ครับผม ก็เหนื่อยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าถือว่าประสบความสำเร็จที่วางไว้นะครับสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวให้คุณแม่ของน้องเจดีนะครับฝากหน่อยดีกว่านะฮะนโยบายของเบอร์3นะคุณแม่ครับ
ใช่ค่ะ
เรียนรู้รอบด้านสนุกสนานรอบตัวไม่กลัวสิ่งใหม่ๆ
เรียนรู้รอบด้านสนุกสนานรอบตัวไม่กลัวสิ่งใหม่ๆเลิกเบอร์ 3
เบอร์ 3 ครับ สวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมต้องขอถามคุณแม่ก่อนดีกว่านะครับว่าที่มาที่ไปนะครับของกกตนะฮะหรือว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยเป็นมายังไงครับคุณแม่ครับ
ที่มานะคะก็จะมีคือลูกสาวเนี่ยอยู่ชั้นเล็กกว่า
ครับผม
คือพี่ที่สมัครเนี่ยจะอยู่ชั้น K3 นะคะทีนี้ลูกสาวอยู่
ครับ
K2
ครับ
จะเป็นตัวแทนของแต่ละห้อง
ครับ
ทีนี้คุณแม่เนี่ยกกตก็จะเป็นตัวแทนของแต่ละห้องให้น้องนะคะค่ะ
ครับ ครับ
ปกตินี่จะมี4ท่านแต่วันนี้จะเป็นตัวแทนมาแค่ 2 ท่าน
ครับ อ๋อเป็นตัวแทนมา 2ท่านนะครับแล้วอย่างนี้เนี่ยทั้ง4ท่านต้องมาบ่อยไหมครับ
ก็มีการนัดประชุมครับทางอาจารย์ก็จะนัดประชุมในกรณีที่แบบว่ากำหนดกรอบของการเลือกตั้งว่าจะให้ลักษณะแบบไหน
ครับ
แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็จะมาพูดคุยแวะมาดูบ้างว่าสถานการณ์เป็นยังไงครับ
และอย่างบทบาทล่ะครับคุณพ่อน้องนาโนครับบทบาทของกกตที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างครับคุณพ่อ
ที่คุยกันกว้างๆก็คือว่ามีการวางกรอบว่าจะให้
ครับ
เลือกตั้งใช้เทคนิคการเลือกตั้งลักษณะไหนบ้างใช้ป้ายลักษณะไหนบ้าง
ครับ
คือกำหนดในรายละเอียดนิดหน่อยให้กับ ผู้ปกครองของน้องๆที่มาลงสมัครนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็บทบาทหน้าที่ที่สำคัญน่าจะเป็นตอนวันเลือกตั้งที่มาดูการเลือกตั้งนะครับ
ครับ นะฮะและการทำงานล่ะครับคุณแม่ครับ มีช่วงระยะเวลาการทำงานไหมฮะ
การทำงานก็จะมีการประชุมกันก่อนนะคะประชุมกันก่อนว่าตกลงเป็นการตกลงกันว่าเราจะมีแจกอะไรบ้างหรือว่าวางอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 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 นี่คือเหมือนจริงมากเลยนะฮะ
ใช่เหมือนจริงมากๆเลย
เป็นการจำลองมาเลยครับ
เป็นการจำลองมานะครับผมให้น้องๆเขาได้เรียนรู้ด้วย
เด็กๆ active มากเลยค่ะ
ครับผมและปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับได้เจอปัญหาอะไรบ้างไหมฮะ
เท่าที่ทราบก็คือค่อนข้างเรียบร้อยดีนะครับมันมีแค่บางกรณีอย่างเช่นว่ามีการร้องเรียนจากผู้ปกครองของผู้สมัครท่านอื่นว่าเอ๊ะป้ายแบบนี้ใช้ได้ไหมอันนี้ถูกต้องหรือเปล่าหรือว่า
ครับ อ๋อ ครับ
ทำแบบนี้ได้ไหมวิธีการอย่างเงี้ยครับก็ทาง ครูแอลก็จะรับเรื่องมาแล้วก็มาจะโทรประสานกับทางผู้ปกครองว่า
ใช่
ครับ
พิจารณาว่าทำยังไงกันดีถึงเป็นทางออกครับ
อ๋อแล้วแบบนี้เนี่ยผมอยากถามนิดนึงว่าทำไมถึงต้องเป็นสี่ท่านนี้ครับเขามีการเลือกกันยังไงไหมฮะ
ผมเข้าใจว่าน่าจะมีการเลือกมาจากนักเรียนชั้นที่เด็กกว่าแล้วก็ถ้าเกิดเลือกในชั้นระดับ
ครับ
K3 ด้วยกันจะอาจจะมีการ ไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่นะก็เลยเลือกคนที่ไม่มีส่วนร่วมเข้ามาเป็นกกตมากกว่า
อ๋อ ก็ เลย ได้เป็นคุณพ่อของน้องนาโนกับคุณแม่ของน้องประกาศนะครับน้องที่อยู่ชั้น
ครับผมถูกต้องครับ
K2
ใช่ K2
K2
นะครับผมวันนี้นะฮะได้รับความรู้นะครับจากท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งทั้งสองท่านมากๆเลยนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผม
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยผมอบอุ่นมากๆเลยนะครับเพราะว่าอยู่กับผู้สนับสนุนนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับผมของน้องๆนะฮะที่ลงสมัครเบอร์1นั่นเองนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเลยนะฮะต้องถามก่อนเลยดีกว่านะครับว่าทำไมครับถึงเลือกเป็นกัปตันอเมริกันแบบนี้ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็ตามคอนเซปต์ค่ะ
ครับ
อยากให้เด็กๆเขาได้เป็นฮีโร่ เป็น
ครับ
angel กัน เป็นเด็กดีทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน ก็เลยเลือกคอนเซปต์ของการเป็นฮีโร่ เพราะว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยมีความใฝ่ฝันนะคะ
ครับ
ว่าอยากจะเป็นฮีโร่ อยากจะทำความดีฉะนั้นเรามากระตุ้นและส่งเสริมให้เด็กๆเขามีโอกาสได้ทำเรื่องดีๆกัน
ครับผมและด้านในนี่แหละครับทำไมอยู่ดีต้องมีวัวมาด้วยครับ
เราแอบเปิดหน้าเฉลยตัวดีไหมคะ
ได้ครับผมเปิดหน้าเลยครับผมอยากรู้นี่ฮะ
อันนี้เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณพ่อเลยนะคะ
<laughs> เฉลยออกมาแล้วนะครับนี่คือคุณพ่อของน้อง
ต้นกล้าครับ
ต้นกล้านั่นเองนะฮะทางด้านนู้นเป็นคุณพ่อของน้องแคร์นั่นเองนะครับถามคุณพ่อน้องแคร์หน่อยดีกว่านะครับว่าน้องตื่นเต้นไหมครับตอนที่อยู่ที่บ้านเรื่องการเตรียมตัว
ก็ตื่นเต้นนะครับ ก็ต้องซ้อมเยอะเหมือนกัน
ครับผมและทางด้านของน้องต้นกล้าอะไรครับ
ก็จริงๆก็ต้องบอกว่าเด็กๆตื่นเต้นแต่สนุกเพราะรู้สึกว่าจะได้ทำอะไรที่ท้าทายว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเขา
ครับ ครับ แล้วคิดว่าน้องจะได้อะไรกลับไปบ้างครับสำหรับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับคุณแม่
โอ้โห เราต้องบอกว่าเรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่าวัยตั้งแต่